สบายดีพี่น้องไก่ที่ไปเจาะบึงเด็กๆเนาะก็นี่มันนอนอะไรรับพี่น้องแบงนี่น, <c oughs> นอนรถนอนรถมันหลักถ่ายคลิป Nhìn xem mi you như know? nào Để mm. phải lông thì you nào know? Phải lông con là tàu nó phải phai cả Vino, vino. Pít, pít, sao liệm ta, nhờ liệm ta, nó là... ว่าได้แอบได้พี่น้องอ้วนกันมากเนะนอนสบายโ oh. ถ้าเป็นนอน <c oughs> มาอ้วนเอ้ยมหนกนิด่น้อ,อ สีพายเบิ่งเม่เนอนนะครับส่วนเม่นอนเกลี้ยงเม่กันลับแล้วแม่เรือน<ม>ถ้าสมมตินิวน,นอนมันจะมี่นออง มันร่มต้นหนึ่งอย่ี่ข้าคุณกับต้นหนึ่งของยำมีตอนนี้เป็นเวลาเด็กเต๋พี่น้องขานเปิดประตูพี่น้องเราจะเปิดประตูออกไปอยู่น้องไม่เงินพี่น้องหายพี่น้องมึงพี่น้องมาเปิดดอก โอ้บบไก่มันเป็นพี่บ้าพี่บ้าถ่ายคลิปหลอกเขเลียวลยกลางคืนหนอนเขารับไปแล้วอยากให้เบิ่งเนาะพี่นอนมันมันค้นในเคลื่อนไก่นี่นอนหมดได้ไงเนาะห้องนี้นนสิเป็นของเัินสร้างครับกับบมหมงยวห้องเงินขัว้วจะเป็นอีพอพี่นอ้อง ีจอก็อีเมลนอนก็ละหมองนะพี่น้องยว้นอนนำกันได้เอาพอก็ต่อเลยฮะส่วนันวอลซิงวอลแม็กก์นอนอยู่ทึงเงื่อนพี่น้องยนอนอยู่ทึงเงื่อนอยู่สันซองเนาะเตือนแล้วเตือนแล้วเนาะมีคนมีคนหูเมือแนละ้วมีคนตีนเคิงแล้ว ติดใน,นกันบบ่อเลีพี่น้องเอ้ออกมาเฮือนบ่อเลี้ยเนาะมันก็นเลยติดบอ่อเลว้ยงในสำนีสำน,สำนีกันพึ่งว,ว,ว่าดีแล้วนะพี่น้องเนาะดีกว่านี้แหละพันยำ ไปหนาแรงนี่เนาะกะทีพ่อ่น่อยพ่ออยู่อยู่แถวลังคาแถวนี้แต่ทันหน้าฝนนิ่งหัวนด้พี่น้องยเปลือนเปลี่ยนยน้ำแถวนี้ ทาานี้จะเป็นโซนห้องน้าน้อพี่เนาะของหน้าเนะส้นกระผ้าอันนี้ห้องอาบห้องอาบพี่น้องเป็นห้งองสวมเนาะสีแยกกันเนาะ,ะยังผู้ใดอยากอาบนะ้ำผู้ใดอยากถ่ายเนาะมันยังนั่งบอถากันเนาะพี่น้อง คือแงะแงของแล้วก็โมเมนต์นี่น้องหของอากบกะแงของพวกเขทษขอไฟเพื่องเน้ะ หนุ่ยเด็กหน่อยพวกเปิดไฟพี่หน่อยนี่นั่นคือพวเปิดไฟเนาอไฟขังบานไฟหน้าบานก็มี่พเปิดนี่ไฟหน้าบานไฟขังบาน พีเข้างเฮือนหน่อยข้างเฮือนที่ตะวันออกอันนี้ข้างเฮือนที่ตะวันตกพีเ เงียบสงัดนี่พี่นเอาะวัดเนี่ยอยู่ข้างนั้นน่าจะเป็นวัดนะพี่น้องกลางคืนก็ซิงเขมืดเลยพี่เนาะบุคืออยู่ทางในเมืองเนาะกลางคืนก็สิมืดก็จะเปิดไฟมันเนาะเขาย่านเปลืองไฟพี่น้องเสีช่าไฟแพงขอมันอยู่ในเมืองอะ ก็จะเปิดไว้หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าเฮือนเจ้าของก็จะเปิดไฟไว้ได้พี่น้องในเมืองอยู่มันเนาะข้าวเหนียวส่วนยหญ่เป็นไฟเสียขาไฟกะเดือนหนึ่งกะบบนแพงเราในเฮือนในี่ทำแอรนี่หกเจ็ดสิบพันจีบเนาะกัประมาณสองร้อยบาทพี่น้องสามร้อยบาทชงสุงคันนี้แบงไม่งานเนาะ ข้างล่างมานก็มี่อดเลีหลอดไฟนะแต่อีเมลระบเปิดนี่ยหอีดอกหนึ่งอยู่กันระบเปิด khó non các bạn đi kíp này ươn sậu thôi nào đó. thì để lông toàn sậu rồi lại trong viên của cái ờ, tụ sẻ nằm tụ nhiên miên kim อาละพี่น้องคลิปน kind of ี้ก <It> ็บเจตค่จบลงพี่สาวพี่นองเด้อพี่น้อย้นห้พี่น้อมีทิมเงสูตรสุเนาะพี่น้องได้กับขมขอบใจทางมุ้มสมบูรสุด้พี่นองเด้อเสียงเบาไปเสียงคอยไปขอถทดขอยหลายพี่น้องตีงเลยตีงเลยพี่น้องตอนเดดเล็กเน้อยแต่ไกลน่นอนบลาที่เทียงขึนเลยพี่น้อยอญิบุกีนที่คเสียงขึน สำ,ขขสำหรับนี้กับข้อข้าวข่าวสารสบายยี้